เดี๋ยวเรามาประดิษฐ์ว่าวกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีค่ะ นี่ กระดาษ นะคะ ขนาด เอ สี่ แล้วก็กระดาษสีขนาดเล็กลงมาหน่อยนึงนะ แล้วก็มีเชือกนะคะ ดับแรกนะ ใช้กระดาษ เอ สี่ พับครึ่ง นะคะ ให้เท่าๆกันนะคะ ค่อยๆพับให้เท่าๆกันค่ะ ทำให้เป็นรอยนะคะ แล้วก็กะระยะแล้วพับจากอีกมุมหนึ่งมาตรง เส้นกลางนี้ทั้งสองข้างเลย แต่อย่ากดให้เป็นรอยนะคะ ให้มันโค้งๆไว้ เอามุมชนกันแล้วใช้แม็ก เย็บ ให้มันติดกันไว้ อ่าอย่างนี้นะคะ จะเป็นรูปร่างแบบนี้ค่ะ แล้วต่อไปเรามาทำหาง นะคะ หางใช้กระดาษเล็กๆอ่ะพับครึ่งเหมือนกัน นะคะ พับครึ่ง แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ ตัดสักประมาณเซนหนึ่ง ไม่ต้องตัดขาดนะคะ ตัดให้ มีระยะ ที่ไม่ขาดจากกัน ห่างกันประมาณเซนหนึ่งนะคะ ค่อยๆตัด อ่า เด็กๆระวังนิ้วแล้วตัดให้ตรงนะคะ ตัดให้หมดเลย เดี๋ยวเราใช้ขนาดไหนแล้วเราค่อยมาตัดออกอีกทีอ่าทีนี้คลี่ออก คลี่ออกแล้วก็ตัดด้านหนึ่งขาดจากกัน อีกด้านหนึ่งก็จะไม่ขาด แล้วก็ตัดสลับช่องกันนะ เนี่ยมันจะติดกันด้านหนึ่ง แล้วอีกด้านหนึ่งจะขาดจากกัน สลับเป็นช่องไป ตัดด้านนี้แล้วก็ไปตัดด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วกระดาษมันก็จะต่อกันอย่างนี้ ให้หมดเลยค่ะ ดูดีๆ อ่า นะ ตัดให้ค่ะ ด้านหนึ่ง แล้วกระดาษมันก็จะต่อกันเป็นเส้นยาวๆ เดี๋ยวเราเราจะดึงดูนะ เดี๋ยวตัดเสร็จแล้วเราจะดึงดู ว่ามันจะยาวได้แค่ไหน ดูดีๆนะ อ่าเนี่ย แล้วทีนี้อ่าพอคลี่ออกอย่างนี้มันก็จะติดกันยาวๆแบบนี้นะคะเราจะเอามาทำเป็นหางว่าว ทีนี้เราก็จะเอาส่วนเนี้ย ส่วนเนี้ยนะคะ ไปต่อที่หาง หางมันก็คือตรงส่วนนี้ค่ะที่เราไม่ได้พับแล้วก็ใช้แม็กเย็บติดเลยสอดเข้าไปตรงกลางแล้วก็เย็บติดนะคะแล้วส่วนตรงเชือกเราก็จะเอาเป็น เอามาติดใช้แม็กหรือใช้ ตะปูหรืออะไรแหลมๆ เจาะรูก็ได้แต่คุณครูจะใช้แม็กเย็บไว้ นะ ตรงนี้ ตรงกลาง เลยจากหัวว่าวมานิดนึงอ่ะติดแม็กไว้ อ่า ดูซิอ่าครูว่าไม่อยู่นะเดี๋ยวครูจะ ผูกนิดนึง ผูกไว้ผูกไว้เดี๋ยวมันจะหลุด โอเค เรียบร้อย แล้วเราได้แล้วว่าวมีหางมีเชือกไว้สำหรับวิ่งเดี๋ยวเราจะไปวิ่งกันที่สนามนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ ว่าวฝีมือของเรา หนูน้อยนักประดิษฐ์ เด็กๆเล่นว่าวกันสนุกไหมเอ่ย อย่าลืมถ่ายภาพ หรือคลิปวิดีโอตอนเล่นว่าวส่งกลับมาให้คุณครูและเพื่อนๆ ได้ชมกันด้วยนะคะ